สวัสดีตอนเช้านะคะสวัสดีตอนเช้าของวัน พฤหัสบดีนะคะ นี่ก็เป็นช่วงเช้าของอากาศ เย็นๆนะคะ ตอนนี้ที่ฮอลแลนด์รู้สึกว่าจะอยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ ตอนนี้นะคะ อากาศเริ่มเย็นนะคะ ใบไม้ก็จะเริ่มผลิแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆประมาณ แปดโมงเช้านะคะ นี่ให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศ แบบเย็นๆสบายๆนะคะ อ่าฮะ แต่ถ้า อ๋อ มีลูกแมวด้วย มีลูกแมวด้วย เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าที่ฮอลแลนด์นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ เนี่ย ก็ตะวันก็เริ่มจะขึ้นนะคะ แต่ความเย็นก็อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด องศานะคะ กำลังสบายๆนะคะ นี่ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ อ่า อาจจะ เย็นจัดนะคะ แต่ที่ ที่ฮอลแลนด์เนี่ย เราชอบหนาว เราก็จะ เป็นบรรยากาศที่ สวยงามนะคะ นี่ก็เป็นบรรยา เป็นบรรยากาศในบ้านนะคะ รอบๆบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ถ้าใครชอบก็จะเป็นอะไรที่สวยงาม เห็นไหมคะ ก็ ถ้าเริ่มหน้าหนาวนะคะ เราก็จะเก็บอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่เป็นผักสวนครัวนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ยังสวยงามนะคะ เขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆกับใบ ลืมชื่อแล้วอ่ะ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ เอาไว้ทำแกงอ่อมนะคะ เพราะว่าที่ ที่นี่อาจจะไม่มีอะไรนะที่เหมือนเมืองไทยนะคะ แล้วก็จะใช้ ต้นนี้แทนผักอันนี้นะคะ ก็ เป็นผักที่ ง่ายๆนะคะ นี่ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ เนี่ยทานขนมจีนก็อร่อยด้วย เห็นไหมคะ ดอกไม้ก็ ไม่ตัดนะคะ ไม่ตัดนะคะ จะเก็บไว้อย่างนี้นะคะ อือฮึ เพราะว่าจะปล่อยให้เขาแห้ง เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ เย็นสบายสบายนะคะ นี่ ปกติจะตัดนะคะ แต่ปีนี้จะไม่ตัด เพราะจะเก็บเอาไว้นะคะ จะตัดเอาไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำเป็นดอกไม้แห้งนะคะ จะใส่แจกันเอาไว้ เนี่ย บางท่านเขาก็จะตัดทิ้งนะคะ แต่เราไม่ตัดนะคะ เราจะเก็บเอาไว้ เพื่อว่า จะได้ทำดอกไม้แห้ง มันจะดูเก๋นะคะ เนี่ยดูสีสันของเขา แต่ก่อนเป็นสีม่วงนะคะ แต่ก่อนเป็นสีม่วงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสีชมพูแล้วนะคะ นี่ ก็เป็นอะไรที่สวยงามอีก แบบธรรมชาตินะคะ โอ้โห วันนี้ธรรมชาติมากเลย อือฮึ เห็นไหมคะ นี่ หลังบ้านเราก็จะเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หลังบ้านเราก็จะเก็บเรียบร้อยแล้วเพราะหน้าหนาวแล้วเราก็จะเริ่มเก็บนะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้ก็จะไม่มีแล้วนะคะ ดอกไม้จะไม่มีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้บรรยากาศข้างนอก เห็นไหมคะ บรรยากาศ เจ็ดถึงแปด องศานะคะ ตอน ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ แล้วก็ยังเหลือดอกไม้อีกช่อหนึ่งนะคะ ที่ยังอยู่กับเรา อยู่ได้นานมากนะคะ นี่ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะคะ เหมือนเจ้าบ้านเลยนะคะ เจ้าบ้านก็ใส่ชุดนอนสีแดงอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่สะดวกนะคะ นี่ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าการที่เรา ดูแลสามีที่ไม่ค่อยสบายนะคะ เราก็ไม่สามารถจะออกไปทำคลิปหรือว่าอะไรได้นะคะ ทุกท่านเห็นไหมคะ เห็นน้องหานไหมคะ เนี่ย เขาก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะให้อาหาร ให้อาหารทุกเช้า ทุกตอนเย็นนะคะ เห็นไหมคะ มีลมนะคะ มีลมอากาศเย็นมาก แต่ เป็นบรรยากาศที่ ชอบนะคะ ชอบมาก ชอบบรรยากาศเย็นๆนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ บรรยากาศข้างนอกนะคะ สวยงามมาก เห็นไหมคะ นี่เป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวให้ทุกคนดู บรรยากาศข้างในบ้านนะคะ นี่ก็เป็นในบ้านนะคะ นี่ก็เป็น บรรยากาศข้างในบ้านนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ดอกไม้สวยๆ เห็นไหมคะ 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 นี่เขาเริ่ม นี่เขาเริ่มร่วงแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ย เขาเริ่มร่วงแล้วนะคะ ความสวยงามก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นี่ก็เป็นบริเวณบ้านนะคะ นี่คือตัวตัวบ้านของเราเองนะคะ นี่ก็เป็นที่นั่งดื่มกาแฟของเรานะคะ นี่ ภาพตัวนี้จะสวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เป็น เป็นภาพที่สวยงามในบ้านนะคะ ตัวในบ้านนะคะ ที่ชอบมากก็คือ นี่แหละ สวยงามจริงๆเลยเห็นไหมคะทุกคน สวยสวยมากเลย ดอกกล้วยไม้ต้นนี้แบบ ชอบจริงๆเลย เห็นไหมคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ขออย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ช่วย เลี้ยงครูให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ